เขาบอกว่ากำไรสุทธิ คิว สาม ปี หกแปด ของ TACC เนี่ย พุ่งขึ้นถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เทียบกับปีก่อนหน้าหรือ Y O Y ตัวเลขเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่า ว้าว สูงมากครับ เป็นสัญญาณบอกที่ชัดเจนจริง ๆ
เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ในภาวะที่แบบหลายธุรกิจอาจจะเจอต้นทุนสูง การแข่งขันแรงเอ่อ แล้วอะไรเป็นปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนการเติบโตขนาดนี้ล่ะคะ แล้วเรื่องอัตรากำไรขั้นต้นหรือ จี พี เอ็ม ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้น มันสะท้อนภาพตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ เลยนะครับ ก็ยังคงมาจากธุรกิจ บี ทู บี ครับผม ก็คือการทำธุรกิจกับทางเซเว่นนั่นแหละ ข้อมูลจาก Share to Trade ที่เคยวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้า แม้จะเน้นช่วงครึ่งปีหลัง แต่ก็ชี้ชัดว่ายอดขายช่องทางนี้สำคัญต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการขยายสาขาของเซเว่นเอง แล้วก็การออกสินค้าใหม่ๆ ที่พัฒนาร่วมกัน ส่วนเรื่อง จี พี เอ็ม หรืออัตรากำไรขั้นต้นเนี่ย แม้ข้อมูลที่เรามีตอนนี้อาจจะไม่ได้ระบุตัวเลขเป๊ะๆล่าสุดนะ แต่การที่กำไรสุทธิโตได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สวนทางกับความกังวลเรื่องต้นทุนเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารจัดการต้นทุนที่ดี หรือไม่ก็อาจจะมาจากการปรับ product mix คือขายสินค้าที่ margin สูงๆ ได้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ แสดงว่าความสัมพันธ์กับเซเว่นเนี่ยคือหัวใจหลักจริง ๆ แล้วการพัฒนาสินค้าใหม่ๆร่วมกันเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนคะ เห็นว่ามีทั้งเครื่องดื่มในโถกด แล้วก็ในส่วน All Cafe ด้วย
สำคัญมาก ๆ ครับ อันนี้คือ Key Strategic Partnership จริง ๆ การทำงานใกล้ชิดกันทำให้ TACC เขาพัฒนาแล้วก็ออกสินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้เร็ว มีทั้งเมนูหลัก หรือ core menu พวกเครื่องดื่มเย็นในโถกดเซเว่น Select อันนี้เป็นฐานรายได้สำคัญเลย แล้วก็มีเมนูใหม่ ๆ หรือ new menu ที่ออกมาเรื่อย ๆ รวมถึงพวกเครื่องดื่ม non coffee ในมุม All Cafe ด้วย
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ